นี่ครับผม วันนี้เรามาดู ดี อี ศูนย์แปด ครับพี่น้อง ดี อี ศูนย์แปด จะย้ายจะย้ายไปใส่คันนู้นครับ ถอดออกแล้ว เอ็น เอฟ หก ไอ้ เอ็น อี เอ็น อี หก ครับผม เครื่องเกียร์ไมโบครับ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้กี่แรงครับ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้ครับผม ไม่รู้กี่แรงตัวนี้ N เอ็น อี หก นี่ครับ ถอดออกจากคันนั้นแล้ว ถอดออกจากคันนั้นแล้วก็จะเอาคันนี้ออก นี่ครับ ก็จะเอาตัวนี้ออก เอาแดบูตัวนี้ออกไปใส่แทนแปลงใหม่ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายครับ ไม่มีง่ายเลยทีนี้ ตำแหน่งสายเกียร์ตำแหน่งคันลูกหมากก็คนละอย่าง นี่ครับ แต่คันนั้นน่ะคันนู้นเขาจะขึ้นมาคู่กันสองเส้น แต่ตัวนี้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ก็ต้องแปลงหาให้ได้ครับ งานนี้ก็ ใช้สมองนิดนึง ช้าหน่อยแล้วครับ ก็ นี่ครับ ของเขาของเขาจะลูกหมากเกียร์เขาจะไม้นี่อันนึง หนึ่งอันแล้วนะ นี่อยู่ข้างล่างอีกอันนึงเนี่ย อ่า ก็ ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับ มันก็อาจจะช้าหน่อย มันก็อาจจะช้า เพราะว่ามันต้องรื้ออันนี้ก็รื้อออก รื้อออก ดูท่อไอเสียเขาครับ ดูท่อไอเสียเขามันต่างกันครับผมต่างกัน ต่างกัน เนื้องาน อันนี้ไม่ได้ว่านะครับ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้เขาจะอยู่นี่ทีนี้ขาขาคันเกียร์เขามันจะสับกันเพราะว่าตัวใหญ่นี้มันมันจะอยู่แบบนี้ อ่า เดี๋ยวมีวิธีซิกแซกครับผมไม่เป็นไรตัวนี้ทำได้อยู่แล้ว อ่า ถอดจาก นิสสัน เอาแดวูใส่ แล้วตัวนู้นก็เอานิสสันมาใส่คืนเครื่องเกียร์เหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเอากระบะออกใส่เป็นคอก อ่า ตัวนี้ก็เลื่อนออกไปแล้วเพื่อที่จะทำงานได้สะดวก เพราะว่ามันยกดำไม่ได้ อ่า นะครับ ถามว่าช้าไหมช้าแน่นอนครับผม เพราะว่ามันคนละคนละคนละอย่างกันเลยบล็อกเบิกอะไรคนละอย่างกันต้องหาวิธีใส่ นี่ครับผม อ่า อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ